รอบน่ะมึงนี่มึงนี่บอกเอามึงนี่
อืม
นาน
สวัสดี
นะโคก
เฟียแม่มึงด่าแท้
จ้า มาพบมาพ่อกับแม่เอ็มม่าอีกแล้วเด้อมื้อนี้มาเบิ่งมาเป็นหยังพี่น้องอุลุมสุลมุนวุ่นวายไหม
อันนะอ่ะนะ
ด่าบ่ได้ดอกน้องรู้อยู่ว่ากดน่ะ
เดี๋ยวนี่นี่เอายกขึ้น
คันบ่กดน้องสิด่าอยู่
จ้า
<laughs> น้องกุ้งเนาะ
เดี๋ยวแม่เจ้าพามาฮะ
วันนี้เอ่อน้องกุ้งใจดีค่ะไม่ด่าลูกค่ะ วันพิเศษของใครเนาะของแม่ของพ่อหรือของใครเนาะเนี่ย
อ่ะอีลาเปิดเอ็มมา
อืมมีน้ำโคกน้ำสากด้วยจ้ะพี่น้องมื้อนี้น่ะ
อ่ะระวัง เจ้าเจ๊ อ่ะหนู
Kan du
ถูกละ อ่ะแบบแพทริกเอาสีเหลืองมึงอ่ะ
อืม
แดด
น้องกุ้งงามล่ำมันเนี้ย
สีแดงดิอ่ะ
อืมมาดิน้อยคุณน่ะสุดนะ
Wow.
ฮะ
Jeg må sugerør.
จ่ายตังค์ใช่ไหมอยู่หัวโต๊ะนี่พาทริกเนี่ย น้องก็เฮ็ดดีดีพี่น้องคนไหนมีซื้อ
Sofie. Sofie, er
อ่ะนี่ค่ะ
มีซื้อให้พร้อมเห็นบ่นี่
de to jentene fra
จัส
เอากิน
Thailand?
มินกระดาษนะ
ได้เลยค่ะ
นี่นะโซเฟียอิเลียนาเอม
หยิบ
โซเฟียทำเนาะ
มา มาริสา
อันนี้
อาริสาเนาะแล้วก็วานัสสา
Har vi lov til å ta?
เอา
อันนี้เนี่ย อันนี้แนวกินค่ะทอดเขียด
เอากินเลยค่ะ
Pølse.
ใครจะเอาอะไรเอาเข้าเสือ
เขียด เขียดทอดใส่อัน
หยิบเลย
เอาหยิบเลยหยิบอะไร
พลาสติกเอา
ใส่ใบมะกรูด
หยิบโลดลูก
หยิบคนเดียวเลยลูก
โอ้ยเด็กน้อยสิกินให้มึงบ่เนาะกุ้งบนนี้ใบมะกรูดนั้น
คนบางคน
แม่
อีบักคายบักกีกะเคียออกไป
ติดผมยางงามยางผมหวีบ่แล้ววะ
ไม่เคลียร์อยู่แต่หมายถึงกินนะแม่คนเรามันก็หอมแต่กลัวเด็กมันไอ้นี่ไง
ได้ยินไหมเธอ
Kan du gi pøl kan du gi pølse til meg?
น้อยน้อย
เอา
Altfor varmt.
แต่คนบางคนนี่ติดกิ๊บ
เข้าเสือเบลอเออ เอาแคปชุบ
ไม่อันสวยงามแต่ผมหวีบ่
Wow.
ใครเอาลิส
แล้ววะ
Mamma, jeg har lyst til å sugerør.
บ่แม่นบ่แล้วหลายมือแล้ว
ฮะ
Sugerør.
วะ
หลายมือแล้ว
Sugerør.
มันฟัง
Med.
หลอดมันติ
รู้เรื่องแน่นอน
แม่เนาะอีหล่ะ
หนูเอากระดาษออกวางตรงนี้เอออ่ะวาชกูหนูหยิบเอาเลย
พอคู่ข่าวอะไรไหม
เอาเอาเฟียมเฮ็ดหยังอะน่ะ
อืมพูดน่ะ
เอาแพทริกเอาอย่าง
กับลูกพิเศษเนาะกับแกะออกเลยนะแป้งบ่
ดัน
โอ
มากมันไม่มี
้
เบลอเอาบ่
โปรตีน
Wow.
อันกูว่าแกะแกะออกแล้วก็กินที่หลังได้
เลยจะกี่เกิด
Care.
นี่เนาะ
ดัน
Not på.
แต่แกะออกก่อน
โอ้ยสู
นี่จ้ะ
มารีอยากเอามาพบมาพอเอาถ้างั้นน่ะวางก่อนวางก่อน
เอาวางวางมือ เออ
สุรานกูแหม เอ็มมารีอยากเอามา
เอาเอาบาทนี่
Du må ta det til klær.
ฮะ
Du må si ifra.
โอเคเอาค่ะมารีหวัดดีให้ป้าเข็มแน่
สวัสดีค่ะมาพบมาคุก
เอาใหม่ค่ะมันผิดแล้วนะ
โอ้ยเร็ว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 
เอาใหม่
Det er
ลุกลุกยืนขึ้นให้เห็นชุดสวยๆหน่อย
ยืนขึ้นสวัสดีค่ะ
ไหนแล้ว
อืม
สวยๆชุดสวยอ่ะเร็วๆเอาว่าเอา
มันจะรู้ตาเด้ บาบีนะ
Sitte.
กับนางโลกเออ
โอ้มาจากนางนาง
ฮะ
สวัสดีค่ะมาพบกับ
นี่แกส
เอาใหม่พูดดีๆ
สวัสดีค่ะมาพบมาพบกับเมพี่อัมมาตัวจ้า
ด้วยจ้า เอาไม่หนักขึ้นเสียเลยวันนี้
Happy birthday to you.
Happy birthday
เลียเลียไม่เห็นหนู
Happy birthday
ไม่เห็นหนู
เดี๋ยวบอก
to you.
ไป
Happy
โอ้เพิ่งจะถ่ายรูป
Happy birthday to you En gang til.
ดัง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 
En gang til. Happy birthday to you.
Happy birthday
Happy birthday to you.
No.
Happy birthday,
Happy
Happy birthday to you.
โอ้หน้าเป่าน้ำลาย
โอ้ยน้ำลาย ป้าเข็ม
โอ้ยมากินแล้วน้ำลายเสีย
ป้าเข็มขอกินชิ้นแรกที่มีน้ำลายอ่ะ
ปาดแล้ว น่าจะปาดกินก่อน
ให้ป้าน้อยป้าน้อยจะไปแล้วป้าน้อยกินก่อน
ว้าวบาปมันนะแพทริก
ที่มีน้ำลายอ่ะไหนไหนดูหน่อยเจ้าของมันเกิดน่ะ โอ้
อ่ะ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 
ตีป้าเข็ม
ตีฮีหรือตีอย่างวะ
เออ จัด
แพทริกเหรอเว้ย เมื่อกี้มันปูดลง ว้าวบาปหลานเนาะ
หลานไม่มีแค่เมียงหรอก
เอาเหรอ
อืมคนนอร์เวย์น่ะไม่มีไม่เชื่อถาม
แต่
น้องกุ้งดูสิ
ใช่แต่พีเนอันบ่ค่อยสีแขวยังบ่แม่งเนาะ
อืม
ไปหาหมอมือสองสามมือก่อนนี่หมอว่าบ่มีแขบ่มีแม่งว่าสั่นโอ้
ฮะเด็กน้อยกินอาหารแล้วแล้วก็มาโดดท่วมปรินาสกอน springboard สกอนพี่น้องเห็นบ่ โดด springboard ก่อนคุณน่ะ
แล้วแต่มึง บอกไอ้มันขึ้นมา
เด็กน้อย มันหนาวมันหนาวล้มพี่น้องอากาศเองหนาวล้มเด็กน้อยก็เลยต้องใส่อันเสื้อแขนยาว โดนเปิดซิงไปแล้วค่ะ น้อยเปิดซิงไปแล้วขอเบิ่งไส้เน้นๆเลยนะ อืมเค้กใบเตย ราดหน้าบักบักพร้าว
ตักมะพร้าวเยอะๆนะจ๊ะ
ทองกวาวคืองามเลยว่ะ
เออยามันกินตั้งเจ้าแล้ว
ขนมขบเคี้ยวของน้อง
จะเอาอันนั้นไอติมยังไม่ได้เอาออกมา
อันนี้ของขวัญก็อยู่โซนนี้ค่ะ อันนี้ให้ให้ให้เด็กน้อยเวลาเด็กน้อยกลับมาวันเกิด
มันก็เว้านะคนเคยเว้าเนาะ
กลับมาวันเกิดแล้วก็กลับบ้านนะพี่น้องเขาจะมีของเอาเจาะไอ้แจ๊ะให้เดี๋ยวขอเปิดดูหน่อยนะว่าน้องกุ้งทำอะไรให้ลูก
น้อยก็ได้ เอาไปรับเปิดบ้างอีก
อืมอืมเห็นเด้แล้วมีขนมจ้ะเพิ่นเอาให้เด็กน้อยแล้วแต่ส่วนมากกับเดี๋ยวก็เป็นขนมนั่นแหละแล้วแต่ว่า
เอ้ามามึงกินเค้กรอแล้วมึง
ผู้ใดที่ใส่ลายใส่หน่อยนั่นนั่นนี่แหละ
ไม่หนาวเหรอลูก
เนี่ยพี่แตนลูกสาวไอ้กุ้งงามๆอยู่เมืองไทยเนี่ย
ไป เย็นนี้ ไปเอาไอ้ไปเอาไอ้
ไปไหนแม่ไปเรียนผู้เดียวไป
ไม่เตะบอกไม่เตะเนาะ
อืมอาจจะคิมมัน บ้านนอกไหมพี่น้องสามกอง
อัน
เบสมูไปไหนแล้วลูก
บุญ
มะลิ
เสียดายเนาะเนื้ออยากจะหมักให้จังเลยอ่ะ
Hard.
เนื้อน่ะ
บ่แซ่บหรอ
Eat.
เค็ม
เอางี้
Santa.
ลูกแฝดแฝดคนละฝา
Nine.
อยู่อยู่อยู่
เฮ็ดอย่างอีมา
เอาไอศครีม
เอาหลายๆมันสิอ้วน
มึงไม่ลงไปฝั่งนู้นเหรอ
เอาเอานั่นเห็นบ่
แคท ไม่ลงไปเล่นกับพวกไอ้อ้อมเหรอแม่ไปเที่ยวเหรอ เสร็จแล้วเหรอ แล้ว Er du sulten da?
มึงไปเอาอาหารไปส่งเขาไง
เออก็กูเห็นกูเห็นแล้วน่ะเพิ่นจะเลยกุ้ง
อัน จะได้เวลาให้ขนมเด็กแล้วนะคะเนี่ยที่จริงขนมเนี่ยเขาจะให้เด็กตอนเด็กจะกลับบ้านแต่ว่ามือนี้ไม่ใช่เด็กคนไทยลูกคนไทยจ้ะก็เลยแบบยังไม่ได้กลับกันง่าย <laughs> แต่เด็กก็อยากกินขนมแล้วไหมเออยังไม่กลับกันง่ายก็เลยต้องให้ตอนนี้เลยจ้ะจะรอเวลากลับบ้านไม่ได้เพราะต้องกลับบ้านเที่ยงคืนก็เลยห้อยห้อยแล้วนี้เอ็มเอโซเฟียจะเป็นคนทำเหมือนตกปลานะจ๊ะพี่น้องเนี่ยมันตกถือตรงนี้ให้ป้าเข็มป้าเข็มจะมัดให้เขาดูถือตรงนี้ค่ะเออนั่นแหละ
เอ็มม่ากินก็ตก
เนี่ยอย่างเงี้ยเอาอีกถุงหนึ่งไหมป้าเข็มค่ะอันนั้นก็เสร็จแล้วเออถุงสุดท้ายแล้วนะ บ่เจาะให้มันงามดอกแนวเจาะจังแสบกันไก่เจาะเลยนะพี่น้อง
Må ta dem inn her.
เออก็ใส่ที่ล่ะอะไรแล้วแล้วนะ
Yeah, way altså.
จะเอาขนมให้กันแล้ว ประมาณนี้แหละที่จริงสิเอาแนวตกปลามาเอาเบ็ดตกปลาแต่มันหาไม่เจอสัน ได้แล้วมั้งเออเลียยกขึ้นเลยลูก
Nei, ikke, ikke nei.
มันไม่หล่นหรอกนะ
Ok, du trenger. Nei, det er feil. Det er feil. Det er ikke det du skal gjøre. Det er ikke det du skal gjøre.
ว้าวใครได้ก่อน แท่งอิเชวันแกเหมือนกันนั่นแหละลูกนะกุ้งใส่ให้เท่ากัน
Jeg må din tur.
อืม เออเปลี่ยนกันทุกคนเลยได้ตกปลาตกกุ้งกันทุกคนเลยค่ะ อืม เออได้แล้วค่ะ
Jeg må dra av. Kan ikke det.
เออมาลิได้แล้วตานะ <laughs> เอาเอาเอา
Kom hjelp, Patrick.
อ่าอันนี้เวเวนัสได้แล้วเพชรดูโมอุปปะอุปปะเวนตานะไปเอาไป
Hæ? Nei, hun hjelper ikke. Det var alle med på.
ตาโซเฟียทีนี้น่ะ เอเลียนะต้องลงมาล่าง
Rice.
นาบอดูโมบอยักแก
Rice.
อามาริสา
Ja.
อาริสาโอ้เย่เสร็จแล้ว
Ikke det. Ikke det enda.
เอาเร็วๆอันนี้ให้ให้ไปให้พี่เลียนะ เย
Yay!
้ ของป้าเข็ม
Nei. Ikke denne, nei.
<laughs> ไป
เอาลงให้หนูแล้วเหรอ
เอาลงแล้ว
ลงได้ไหม
ก็ได้เลยเนาะลงน่ะมันได้อยู่แล้วมันไม่เกี่ยวกับว่าไอจะมากินเค้กอ่าใบเตย เค้กใบเตยใส่มะพร้าวอาจจะชิ้นใหญ่น้อยนึงนะเพราะว่าไม่มีใครเห็นจ้า อืม จ้า นี่ ส่วนอันนี้เค้กซื้อเค้กช็อกโกแลตจ้านี่นะ กับวิวสุดๆเลยพี่น้อง อืมเอาเบิ่งน้องกุ้งสาวเหนือสาวลำปางเจ้าเนี่ยข้าวแรงให้ผัวเลยพี่น้องพุ่นน่ะ ซี่โครงกระดูกจักไม่กระดูกอีหยังมุบลูเนื้อติดกระดูกกระดูกติดเนื้อกับมันฝรั่งซอสมาล่าซี่กุ้งเฮ็ดกับมันผัวดีอีหลีได้น้องกุ้งน่ะแม่เอ็มม่าบ่ได้เฮ็ดให้ดีปานนี้เด้อฮอทดอกกับขนมปังแล้วก็แล้วล่ะผู้ใหญ่โอเคอืมนั่นละลาดไปรสแล้วกินคือเก่าล่ะลาดให้เราเบิดก็ได้เออ อืมผัวได้กินอาหารดีแต่ว่ามื้อนี้ ผัว น้องนะฮะผัวน้องกัน <laughs> ข้างนอกอากาศดีดีพี่น้องแต่ว่าเสียดายอัน มันลมคันบ่ลมเล็กน้อยก็สิโดดสปริงบอร์ดได้โดนอยู่ เขือเทศ มันฝรั่งผักน้องกุ้งเฮ็ดให้คุณสาเพิ่นพุ่นน่ะ สุดยอดเลย เอา พูดเหนือกัน
ลูกอย่างอ่ะ
พี่เจียไม่ได้จุดไฟคริสต์มาสให้น้องเนาะน่ะ
เออลืมแต่
พี่เอามาสิ
ลืม ลืมตุ๊ดจัน
จนเขาจะงานจะเลิกจะกลับแล้วเจ้าปี้ น้องเอ่อลำปางไหม
ไม่เปลี่ยนสีอ่ะ
ลืมว่าจะจุดตั้งแต่ครั้งแรกว่ะ
ไม่หนูก็ว่าไงใกล้คริสต์มาสแล้วจุดไปเลย <laughs> สีแดงอ่ะ
โอ้เทียนหอมนั่นนะ
อืมจุดทั้งสามอันนี่แหละกุ้งงามพี่ว่านะอืม
อืม บัจใจรับตื่นเจ้าล่ำนะอืม ละอีทละตื่นนี่แล้วก็รับดึกนี่นะ
อืมกะว่าแม่พี่เจียมกะ
อืม
พี่เจียมเชื่อกะ
อืม กูเอาไม้จิ้มฟันยังอยู่
สาวเหนือจ้า
ทำเนี่ยคนงามอันนี้คนขี้เล
ลำปางเจ้ากับเชียงใหม่เจ้า อืมแม่นอยู่ไม่เถียง
ไม่ไม่แต่ไอ้กุ้งมันถ่ายรูปขึ้นนะเข็ม
อืม
ไอ้กุ้งมันถ่ายรูปขึ้น
ถ่ายรูปขึ้นจริงๆอืม
อืม
ไม่ไม่ลงเลยอ่ะอืม <laughs> เอาจำได้ ตำบักหุงครกที่สามจ้ะ ครกแรกรสชาติกลางๆครกเอ่อครกที่สองให้เจ้าปี้ไม่เผ็ด
เอา ผู้ใดมาปิดหน้ากูวะ
ครกที่สามนี้ทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยวไม่ใส่น้ำตาลได้จ้าพูดได้จ้า
โอ๊ยขอโทษขอโทษ ขอโทษ
<laughs> แล้วก็อันนี้มาม่า ให้ลูกครึ่งจะพ้นวะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกหรือเจ็ดน้อยน้อยไหมมาม่านี่
สองสองสี่
อืม
มีผักใบ
ห้าหกเจ็ดจ้ะ
มีใบชะพูที่เนี่ยเอาเนี่ยเนี่ยเอากินไปก่อน
เด็กเด้เด็กเด้
แล้วก็มีไม่มีของเหม็นหน้าเนี่ยมดของเหม็นกระเตียน
ของเหม็นเหรอ อ่ะของเหม็นไม่มีนะจ๊ะ
มีแต่อะไรนะใบอะไรนะ
อย่าบอกนะว่าจะทำนี่
ผักชีลาวเอาไหม
บอ
จะทำมาม่า
อือหือหอยทั้งนั้นเลยอ่ะนี่ก็หอย
ของเองเด็กก็มีไอ้
อันนั้นไม่เห็น
ไอ้
<laughs> อ่ะจะปีชิมดิ
ในตู้เย็นนั่นน่ะ
แคทแซ่บแซ่บรสเนี้ยรสนี้ถูกใจพี่เจียม
ไม่ได้ไม่ได้อันเนี้ย
น้อยนึงเอาเส้นน้อยเส้นเดียวก็ได้
อันนี้ยิ่งแดงกว่าของแคท เหรอ
อืม
Det er fem minutterแล้ว
ขึ้นมาข้างบนจ้ะ เด็กเล่นกันข้างบนอันนี้นะ เดี๋ยวให้ให้ตอนกินมาม่าก่อนจะให้เล่นเพราะว่าน้ากุ้งกำลังต้มมาม่าให้ทุกคนเลย
Kan vi gå?
แพทริก หันหน้ามาดูหน่อยทำไมทรงผมหล่อจัง
Sykle.
ไปหาคือปีเข็มกับอีโซเฟียเนี่ยตกเบ็ดเอา
เอาดิ เอ เอาดิสาแล้วลองมาม่าเกาหลีเผ็ดไหม
ตกตั้งนอกเอาตลาดไหนเขา
Der.
เดสแต็กเผ็ดไหมคะ เผ็ดไหม สแต็ก
Hvem skal jeg sitte her?
นะคะแม่
Hvem skal jeg sitte her?
หืม พูดไปนั่งเทิงๆบุญ คือไปนั่งเทิงๆบุญ
Var det, var det veldig sterkt? Det var veldig. Det er fordi at Thailand, dem som er i
เดี๋ยว
Nå blåser.
Thailand sitter på gulvet jo.
อื มมาม่าจ้าส่วนเอม่ากินมาม่าเกาหลีค่ะ
ตอน
มาม่า
En
สิทธิพิเศษ
อะไรพูด
เกาหลี
เออมาม่าเกาหลีค่ะ
Det er for
เปีย หนูกินอะไรอ่ะกินก๋วยเตี๋ยวเหรอ
Nei.
มันชื่อว่าอะไรเนี่ย
Mamma.
มาหมาไม่ใช่แม่เหรอชื่อแม่เปล่า
ไหนต่อ
คุณ
En badebasseng.
โน่นโน่นของขวัญป้าเข็มน่ะมันถูกใจสุด
Ja, badebasseng. Han fikk badebasseng!
บริไส้ดอกแม่เพิ่นข้านเก็บข้านขวด
ๆป้าน่ะปวดสัน
เสื้อผู้นี้
Hva er badebasseng?
ใช้ลำพันฝักคือแล้ว
Her bare det?
อะไรนะ พี่เรียกนะ
เราเปิดคลิปคุณเรียเมื่อเช้าเนี้ย
เปิดแล้วเหรอ
Ja, hvor tror du det er?
เปิดยัง
แล้วเราก็ใส่เด็กมันคงไม่อยาก
Jo,
มาพบมาพ่อหรอกเพราะว่ามันกินกันแล้วก็เดินมาเนี่ย
ก็มีคนต่อแหลอยู่คนเดียวนั่นละต่อแหลน้อยๆน่ะก็แล่นนะก็
มาดีน้อยนะตรงนี้ เอ็ม
เขาว่าเข็ม
เดี๋ยวมันอยากทำไมมารีอยากมาพบมาพ่อ
แกโอ้ก็มาชัด
เออเอ็มมารีอยากมาพบมาพ่ออ๋อเหรอกูเลยได้กล้องส่องนะโอ้ยคนไหนกูที่ดังที่ปังกูจะว่าลูกหลานไปว่ายน้ำไปเลยซอยทำ มาหากิน
Nå ferdig å filme!
ไม่ได้บอกมันนะ
Du ligger på Daniel.
อยากเอ็มมารีอยากมาพบมาพ่ออยากบัดดีหน่อยไหม
Oi. Nå er du ferdig å filme. ขอบคุณค่ะมาพบกับพบกับแม่เอ็มมาอีกนะจ๊ะ
อยากเล่านะ ไม่เห็นหน้าหนูเลยไม่เห็นหน้าหนูเลยเลี้ยมาพูดไม่ก้ม เออ
สวัสดีค่ะมาพบกับพบกับแม่เอ็มมาอีกนะจ๊ะ
อืม หลานกะลาหลานกับพานทำไม
Er du ferdig å filme?
โอ้ยมันอยากได้มาได้โทรศัพท์ให้เอ็มม่า มาทำหู ทำหูใส่หอยพี่น้อง หอยเชอรี่ อืมเรือแซ่บแฮว บอกครับเต้นเต้นโชว์เต้นโชว์ อืมเต้นเต้นถ้าไม่เต้นไม่ให้โทรศัพท์ไปให้เอ็มม่า อืม น้องกุ้งก็ไปครับ ตำหูแซ่บหมูแถวนี้สองคน อืมเต้นใกล้แล้วใกล้แล้วอืม อ่ะเต้น อ่ะฟีนอุซิต สิบปีเด็กน้อย พี่น้อง ว่ามันสิบแปดปีอีเลียหนามันใหญ่ค่ะสิบปีซ้ำเอ็มม่าเอ็มม่าตัวน้อยจอยๆหนึ่ง เอ็มม่ามาเต้นก่อนเฮาเฮามานิดมาเต้นกับอีเลียก่อน เอาเต้นเต้นโชว์ อืมเต้นเลย
สวัสดีค่ะ
โอ้
มาพบกับพบกับแม่เอ็มมาอีกนะจ๊ะ
เอาเมื่อ
Danse! Nei, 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 nei. Dans på bordet! แม่มัน to minutterแล้ว
สองนาทีแล้วปะ
Ha det!
อืม งานเลี้ยงเลิกลาแหละพี่น้องกลับกันทุกคนแล้วเหลือแต่แม่เอมม่า นี่แหละกับเด็กน้อยเอาเอาลาคลิปให้หน่อยโซเฟีย
Fortsatt litt.
ฮัลโหล คาร์อาลาซาสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
พัทธิกนะ สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
พัทธิกลูก
ค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
โอ้ tusen takk นะ นี่ต้องกลับมากินมาม่าต่อเพราะว่ากินมาม่าบ่เบิดแม่ไอ้มาให้กินอีกอ่ะลาคลิปให้แม่หน่อยค่ะคนสวยใกล้จะกลับบ้านแล้ว อืมโอ้ยห่อนดิ
ถ้าแม่อยากให้เอ็มมาจับเอ็มมาจับเกมบอก
อืมเอาเร็ว
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย มาพบกับ กับแม่เอ็มม่า
ๆบอกดังๆบ่ได้ยินได้ยินแต่เสียงนะกุ้ง
สวัสดีค่ะบ๊ายบายมาพบกับพ่อกับแม่เอ็มมาอีกเจ้าจ๋า และอีกคลิปหน้าเจ้าจ๋าค่ะขอบคุณค่ะที่กดไลค์กดแชร์แม่หนูนะคะบ๊ายบาย
สวัสดีจ้าบ๊ายบาย
Det er ikke.